ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Honda Freed เครื่องยนต์ 1,500 VTEC เกียร์ออโต้ปี
Went out the other night with all my friends, started to feel like me again.
2013 โปรโมชั่นของ 439,000 บาทเท่านั้น
Hadn't been that happy in a while.
ค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยนะคะ ประตูสไลด์สองข้างค่ะ
Casually brought up,
ไฮโซ
there goes my
สุดๆเลยค่ะ
smile.
รถครอบครัวน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ body สวยกว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ airbag คู่พวงมาลัย multifunction ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์ดิจิตอลนะคะเครื่องเสียง standard AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ นั่งได้ 7-8 คนเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
It's not what I planned for my big night out.
มีทีวีจอด้านบนด้วยค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มๆเลยค่ะ
Either way, mascara's
ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะติดที่ช่อง ID นี้สายนำหน้า สาย AMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ